มีเกมใหม่มาให้เติ้นลองไอคิวอีก กติกา ให้ย้ายสองเหรียญ เหรียญใดก็ได้ ตอนนี้เป็นแนวทะแยงข้างละสามเหรียญอยู่ เห็นบ่ล่ะ ให้ย้ายสองเหรียญ จับสองเหรียญ เปลี่ยนเป็นแนวสี่เหรียญบัดทีนี้ มีความจำกัดคือย้ายแค่สองเหรียญ บ่ได้ให้ย้ายหมด อ้าว ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดได้บ่ ปลุกบักลายมาคิดซะกันไป เอาลองย้ายมันดู สองเหรียญน่ะ เอา
บ่รู้ บ่รู้
อ๋อ รู้ รู้ มันต้องรู้ไหมเว้ย เร็ว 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 เฮ้ย ย้ายลงก่อน เอา เป็นอันว่าไตเติ้ลเฮ็ดบ่ได้ อ้าว มาอีกคนแล้ว
<laughs>
<laughs> ลองไอคิวอีกคน
ย้ายเหรียญเหรอ
มันจะได้ไหม ย้ายสองเหรียญ ย้ายแค่สองเหรียญ ให้มันเป็นสี่เหรียญทีเนี้ย จากสามเหรียญ จากแนวสามเหรียญให้เป็นแนวสี่เหรียญ ย้าย แต่จำกัดคือย้ายแค่สองเหรียญ ได้ไหมนะ อันสี่เหรียญ ห้าเหรียญยังไม่ได้เลย
เอาใหม่ เอาใหม่
อ๋อ ย้ายแค่สองเหรียญ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาจริงแล้วนี่ เอาจริงแล้ว
เอาไอคิวนี่มันจะได้ไหมเนี่ย ไอ้พวกที่เรียนสูงๆ มาเนี่ยมันจะได้ไหมเนี่ย
ซ้ายบนใช่ไหม ไปไว้กลาง
ไอ้พวกที่เรียนมาน้อยมันก็
อ๋อ
พอได้อยู่
อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็คือ
อ้าว อีกเหรียญหนึ่งอ่ะ แล้วย้ายมาไหนอีกเหรียญหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ให้ย้ายอีกเหรียญหนึ่ง ย้ายแค่สองเหรียญ จากแนวสามเหรียญให้เป็นแนวสี่เหรียญ แค่นั้นแหละ ง่ายๆ แต่ย้ายแค่สองเหรียญ
ขอคำนวณก่อน ขอคำนวณก่อน
จะเอาไปด้านไหนก็ได้ แต่มองดูแล้วให้มันเป็นแนวสี่เหรียญแค่นั้นแหละ จะเหลือกี่แถวก็ได้
<laughs> รีบถ่ายยังเลย
<laughs>
ไม่คิดเลย
อ้าว ง่ายๆถ้าทำได้มันง่ายนิดเดียวเองนะ มันไม่ได้ยากนะ มันมีวิธีอยู่ หนึ่งเหรียญแล้ว มันไม่มีหรอกใน Google ไม่มี
ไม่ได้หาใน Google
<laughs>
เดี๋ยวดิให้คิดก่อนดิ อืม ไม่ได้ได้ไหม นี่ไม่ได้
เนี่ยเห็นไหมมันได้สองด้านเนี่ยด้านนี้มันเหลือสามเหมือนเดิมเห็นไหม
เออ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอากลับมา
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
กลับมา <laughs> เออ
อุตส่าห์ตีเส้นไว้ให้เพื่อที่จะจัดง่ายๆวางง่ายๆนั่นนี่
เดี๋ยวดิ
ปกติเขาจะไม่มีเส้นให้นะ เขาจะวางเหรียญไว้ให้ คิดเอง อันนี้ตีตารางไว้ให้เท่ากันเป๊ะๆเลย ได้หรือไม่ได้นะจะได้หรือไม่ได้วะ
อืม มันต้องเป็นสี่แถวเหรอ
ต้องเป็นสี่เหรียญเหรียญ แถวละสี่เหรียญแทนจากสามเหรียญตอนเนี้ย
มันก็ต้องมีเกินอันหนึ่งดิ
ไม่มีเกินไม่มีเกินเดี๋ยวจะเฉลยให้ดู
<laughs>
<laughs> เออ
ทำไงอ่ะ
อันนี้วิธีอยู่
เดี๋ยวนะ ดูก่อน ทำไมอย่างนี้เหรอ
หนึ่งเหรียญแล้ว
อันนี้นะ อืม อันนี้ไม่ได้มันก็ต้องเกินถูกไหม
อืม
นี่ไง
แนวนี้มันได้สามเหรียญเหมือนเดิม
นี่ไง
มันก็ขาดทางด้านนี้ไง
<laughs> ก็นี่ไงเอาออกไปก็จบแล้ว
ไม่ได้เอาออกไม่ได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> เอา โอ้ย เอาดีๆเอาดีๆ
เดี๋ยวนะ ดูก่อนหาก่อน
เอาดีๆเอาดีๆ
คูณสามเป็นเก้าเหรียญใช่ไหม
เกมไม่ง่ายทำไมคิดไม่ได้วะ ง่ายจะตายเลยเกมเนี้ย ง่ายสุดแล้วเนี่ย
อย่างงี้
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนดี
มันจะมีก็ได้
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ
หนึ่งเหรียญแล้วอ่ะ
อ่าแป๊บหนึ่งนะ
มันเลยกรอบออกมาแล้วเนี่ย มันอยู่ในกรอบนี้
ก็ไม่ใช่เดี๋ยว
ให้อยู่ในกรอบนี้ไงเนี่ยตีกรอบไว้ให้แล้วเนี่ยอันนี้มันไม่มีกรอบนะเนี่ยแต่ฝั่งนี้ไม่ใช่กรอบมันนะ
อืม
เอา
อืม
ไม่ได้หรอกดูแล้วคิดว่า มันนานแล้วปกติเขา
อ่าทำไงเฉลย
จะจำกัดเวลาแล้วนี่
อ่าเฉลยดิเฉลย เฉลยมาสิ
<laughs> ง่ายๆยอมแล้วใช่ไหม
แล้วเร็วเฉลยมา อ่ายอมละ
โอเค ดูดีๆนะ
อ่าเร็วๆอ่า
สองเหรียญ เอาฝั่งไหนดีวะ
ลองไหนอ่ะเร็วๆดิ
เอาไปฝั่งไหนดีวะ ฝั่งนี้แล้วกัน แป๊บ
เนี่ยตัวเองยังงงเลย
เดี๋ยวก่อนที่เดี๋ยวจะทำให้ดู
อ๋อมีกับกระดาษด้วย
มันต้อง
โอ้โห
แป๊บ ดูดีๆนะ
อ่า ขี้โกง
<laughs>
อืม
หนึ่ง
อืม
เหรียญนี้หนึ่งนะ
อ่ะ
แป๊บ
อ่ะ
นะ เหรียญที่สอง ไหนนะ
<laughs> โอ้ยขี้โกง
ไม่ได้ละ
เอ้ยลืม
เหรียญที่สองนะ
นะ
นี่ นับดูดิ
ทำไมอ่ะ แล้วเขาบอกว่าให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนี่มัน
สี่เหรียญไหม สี่แถวให้มันเหรียญให้เหรียญสี่แถว
อ๋อ
สี่แถวหนึ่งด้านสองด้าน สามด้านเห็นไหม
เออตัวเองพูดไม่เคลียร์แล้วเขาต้องบอกว่าสามด้าน
สามด้าน นะก็บอกว่าเอาไปย้ายไปด้านไหน เอาก็บอกว่าย้ายให้มันกี่ด้านก็ได
โอ้ขี้โกง
้ <laughs>